กิจกรรมหลอมรวมใจพุทธศาสนิกชนชาวไทยที่พร้อมใจร่วมกันในการมุ่งสู่การสร้างประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญในการบูรณปฏิสังขรณ์ลุมพินีสถานประเทศเนปาลซึ่งเป็นสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้าได้เดินทางมาถึงกิจกรรมสำคัญอีกครั้งหนึ่ง ด้วยการร่วมกันในพิธีเททองหล่อองค์พระโพธิสัตว์สิทธัตถราชกุมารหรือพระพุทธเจ้าน้อยโดยกิจกรรมดังกล่าวได้ดำเนินการลุล่วงไปแล้วในช่วงเย็นของวันที่ 27 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวง โดยมีพระพรหมเวทีเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวราราม ผู้แทนสมเด็จพระพุทธาจารย์หรือสมเด็จเกี่ยวอุปเสโน ผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนสมเด็จพระสังฆราช เป็นประธานในพิธีเททองหล่อองค์พระโพธิสัตว์สิทธัตถราชกุมารหรือพระพุทธเจ้าน้อย พร้อมด้วยคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานโครงการบูรณปฏิสังขรณ์สถานที่ประสูติพระพุทธเจ้า คุณพ่อสมพลเกยุราพันธ์และคุณพงเทพเทพกาญจนารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและเหล่าพุทธศาสนิกชนร่วมประกอบพิธีโดยมีท่านเจ้าคุณราชรัตนรังสีหัวหน้าคณะพระธรรมทูตสายอินเดียเนปาลหลวงพ่อเนรวัดทุ่งเศรษฐีหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเจ้าอาวาสวัดมหาบุตรหลวงพ่อเอียดวัดไผ่ล้อมนั่งสวดบริกรรมคาถา องค์พระพุทธเจ้าน้อยสร้างขึ้นด้วยแผ่นทองสำริดที่พุทธศาสนิกชนทั่วประเทศร่วมบริจาคจำนวนทั้งสิ้น 840,000 แผ่น น้ำหนักรวม 3 ตัน หล่อองค์พระพุทธเจ้าน้อยที่มีความสูง 3 เมตร 55 เซนติเมตร เพื่อนำไปประดิษฐานทางเข้าสู่มหาวิหารมายาเทวี จุดที่พระพุทธเจ้าประสูติซึ่งจะเป็นสัญลักษณ์ของการบูรณะครั้งประวัติศาสตร์ที่เกิดจากพลังศรัทธาของพุทธศาสนิกชนชาวไทย
องค์พระนี้จะอยู่คู่กับลุมพินีนับเป็นพันๆปี เช่นเดียวกับเสาหินพระเจ้าอโศก ดังนั้นเนี่ยใครที่ไปกราบไหว้ณที่ประสูติก็จะได้รับทราบว่า คนไทยนั้นมีจิตศรัทธาแรงกล้ามาบูรณะครั้งประวัติศาสตร์ครั้งนี้ และพระนามเราเป็นการนำพระนามนะคะและพระเกียรติคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนี่ยไปเผยแพร่ให้ชาวโลกรับทราบอีกเป็นพันๆปีนะคะ วันนี้เนี่ยพระมหากษัตริย์ของเราเนี่ยทรงพระคุณอันประเสริฐได้ทรงนำ หลักของ พระพุทธศาสนาเนี่ยมาสอนพวกเราโดยตลอดพระชนชีพของพระองค์ท่านนะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่เราได้นำพระนามของพระองค์ท่านและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนี่ยไปเผยแพร่ยัง นานาชาติเป็นพันๆปีนี้จึงเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับหัวใจคนไทยนะคะ
สำหรับโครงการนี้นอกจากจะร่วมกันเป็นการถวายพุทธบูชาแล้วยังร่วมกันถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและเป็นการเผยแพร่พระเกียรติคุณในฐานะที่ทรงเป็นองค์อัครศาสนูปถัมภกให้ขจรไปทั่วโลกโดยพระพุทธเจ้าน้อยองค์นี้จะอยู่คู่กับลุมพินีสถานเป็นพันๆปีเช่นเดียวกับเสาหินอโศกเคียงคู่กัน ทั้งนี้หลังหล่อพิธีพระพุทธเจ้าน้อยเสร็จสิ้นลงแล้วทางคณะกรรมการดำเนินงานจะมีการจัดพิธีสมโภชองค์พระพุทธเจ้าน้อยในวันที่ 8 และ 9 มีนาคมนี้ณท้องสนามหลวงก่อนที่จะมีการนำไปประดิษฐานณลุมพินีสถานในช่วงปลายเดือนมีนาคมต่อไป